อนาถามากปีศาจกับไอออกมาอย่าทำเรื่องเลย
Let's go พันโซนาง อุ้ย อย่าไล่เว้นนะคะทุกคน ตอนนี้ปีศาจอยู่บ้านสโนว์วูฟนะ ตอนนี้สโนว์เอ่อตอนนี้บ้านสโนว์วูฟมีปีศาจลงนะคะ
ไม่ได้ทำอะไรเลย เล่นด้วยกันหน่อย อ๋อ เออมาสเตอร์เวฟอีกแล้วนะ <laughs> ออกมาเล่นด้วยกันสิมาสเตอร์เวฟ
แล้วก็เบฟครับเหมือนว่าตอนนี้เขาจะบุกทุกบ้านเลยนะ
เล่นด้วยกันหน่อย
ออกมาเล่นด้วยกันหน่อย
อืม อืม
ไม่ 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 ไม่เล่น
มาเล่นด้วยกันหน่อยสิ
ของบ้านสโนวูฟตอนนี้มีเอ่อปีศาจอยู่หน้าบ้านสองคนเลยค่ะ เข้าบ้านเลยครับเข้าบ้านเร็ว
แบ็คบูนมาสเตอร์ยังอยู่หรือเปล่าเอ้ยเมื่อกี้เห็นเสียงเรื่องของ
ออกไปออกไปอย่าเข้ามา
แล้วก็เบฟครับคนสลับอยู่ข้างหลังครับ
บึ้มแล้ว
เก่งเหรอฮะ
เสียงอะไรเอ้ยบอลเล่นหนึ่งป่ะเมื่อกี้เห็นเลย ทำไมวะ
นิดนึงเจ้าปีศาจนิดนึงนิดนึงข้าเก่งนิดนึง
อยากเกิดงั้นเหรอ
ถึงนิดนึงนะถึงนิดนึง
ใช่แบ็คแบ็คบูน่าจะเยอะเยอะรวมมาสเตอร์ของ มาสเตอร์หลังนี้นะ แบ็คบัว
อันนี้อันนี้มันจะปวดใช่ไหมเนี่ยไอ้ชายเฮีย เออเอ้ย นี่เจ้าไม่ยอมหยุดกันเหรอ
มี มีมีมีบอสบอสเราอยู่บ้านแบ็คบู
เอ่ออันอันนี้ไม่ได้อยู่ในบ้านครับ อันนี้มัน เป็นพื้นหญ้า
เฮ้ยใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนอันนี้
เกิดก็เกิดนะ อืมชอบอ้อมว่าเล่นเลยนะ
ข้ารู้แล้ว ข้ารถบัสโรงเรียนเนี่ยแหละ
แล้วดูมาสเตอร์อยู่
แต่แต่เรา
ไม่ออกมาช่วยมาสเตอร์เจ้ากันเลยเหรอ
ไปอยู่บนชั้นสองเลยครับฮัลโหล
แต่นี่แต่นี่เราเราเราก็อยู่ มีคนอยู่ขาไฟนะ
โอ้ยอย่าอยู่เออ
ต้องยก
อยู่นี่กูอยู่ตรงนี้ไม่ได้อยู่ตรงนั้น
อะไรไม่ออกไปนะครับแป๊บนึง
เอาจริงไหมฟังไม่รู้เรื่อง
เจ้าขี้ขาดกันจริง
ให้ไล่เวทไล่เวทยังไงหรอ
ก็ปีศาจต้องต่อย
เป็นอาชวินฝึกหัดไม่รู้ครับผม
รอกันได้นะครับแป๊บครู ห้ามไล่ไปแบบข้างนอกนะครับ
ได้มาคนหนึ่งเอาไงดีนะ
บอกแล้วมาไว
ไม่เล่นด้วยหรอก
เพื่อนเล่นมาเล่นเพื่อนค่ะ
ใช่ ไม่เล่นด้วยหรอก
ไม่เล่นกับปีศาจต้องต่อย
เราไม่เล่นกับพวกเธอหรอก
นักปีศาจจะต้องการอะไร
ที่นี่ไม่มีขนมจีบซาลาเปาหรอก
ไม่ไล่ยังไงก็ไม่ไล่
ห้ามไล่ไปหรอกนะครับ
เพียงไป
บอกมาเล่นด้วยกันหน่อยสิ
เออ
ห้าม
เออไปเลย
ห้ามไล่
ไม่ไล่
ไป
ไม่ไล่
ไปเออไปเลยไปเลย
โอ้ดอกไม้ไฟสวยดีนะ
ปีศาจต้องต่อยไปเลย
ขอบคุณนะที่
ดอกไม้ไฟสวยมาก
จับตัวไอโปจิกเลยปะ
เอ่อข้างบนระวังด้วยนะครับ
เริ่มปิด
นะโมอีกแล้วเร็วเข้าเร็วภาษาไล่เร็ว อ๋อโอเคสำหรับวันหนึ่ง
อยู่หรือเปล่า
มามาคนนี้เนี่ยเนี่ย
ปิติไม่อยู่
ใจเย็นนะใจเย็นนะเด็กๆข้างบนมีเบียร์อยู่ไม่น่ากินเบียร์เลยได้ได้เลยมาเตอร์ขอบคุณครับ
จับตัวหัวหน้าบ้านสโนว์กับ ปลายมา
บอสเราจะเอาองค์หญิงแค่แครอทอะ
ปลายเอาเค้กแครอทมา
เบบไปแล้วเบบไปแล้วเมื่อกี้
เอาหัวหน้าบ้านมา อยู่ในบ้าน
เอาเค้กแครอทเค้กแครอทเค้กแครอท
เฮ้ย
เฮ้ยบอสบอสบอสพี่กี่ลงหน่อยช่วยหน่อยดิ
ระวังตัวด้วยนะ
มันโดนเวทเดียวตาย
ข้างหลังข้างหลังมาสเตอร์เบฟข้างหลังไม่ใช่มาสเตอร์
เขาไม่ลุงลุงเขาลุงเขาบอกให้เอาองค์หญิงเค้กแครอทบ้านไฟมันเนี่ย
แล้วอยู่ไหนอันนี้
อยู่ป่าตองอยู่ป่าตองอยู่ป่าตองพี่
ไปล่างเลย
พี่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 ยังมาช่วยผมแล้วมันโดนเวท
ล้มแล้วล้มแล้ว
ร้อยห้าสิบอะ
ด้วย
ตายอะ
ล้มด้วยกัดเพื่อนด้วยค่ะ
เรียนคุย
ใครเห็นเพื่อนสลบอุ้มไว้นะ
ผมเหี้ยเต็มไปหมดเลย
อ่าจับสโนว์วูฟตรงกี้ให้ได้หัวหน้าบ้านอ่ะอยู่ไหนผู้หญิงอ่ะอยู่ไหนอยู่ไหน
โอ้ยมาอยู่ไหนวะ
ปีศาจอยู่ข้างล่าง
สลบอุ้มออกไปอุ้มออกไป
ไหนอยู่ตรงไหนวะเข้ามาแล้ว
ต่อตองเก่าลงหัวนี่
อันนี้เห็นเพื่อนสลบหลังโดนล้วงหลัง ไปนะ
อ่าจับเค้กแครอทกับอ่าดีเน่มาก็ได้
ได้ได้
ดีเน่สลบอยู่อะหาหาศพไม่เจอ
มีคนโดน
เจอแล้ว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 คุณ
มีคนโดนปะลมแม่งเลย
ใครเห็นเพื่อนเจ็บอุ้มออกมาเลยนะคะ
เอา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 ได้เอาได้เอา
เด้งเด้งหน่อยลูกเด้งหน่อยเด้งหน่อย
จับได้ยังจับได้ยังจับได้ยัง เข้าไปเข้าไปไปจับเลยแล้วเข้าไป เดี๋ยวบ้านไฟใช่ไหม เจอคนนึงแต่ไม่ใช่เค้กแครอทแต่บ้านไฟอ่ะ
บอสเราจะเอาเค้กแครอท
ไม่ตกอยู่จับลากยากอยู่ แล้วจะเอาเค้กแครอทอ่ะ
เลือกมาให้ ใคร ที่เข้ามาช่วยเหลือเจ้า ฆ่า มันให้หมด แต่อย่าฆ่า มันแบบกระตกกระตากนักล่ะ หลอกพวกมันไปฆ่า เข้าใจไหม ทั้งสี่คน
เข้าใจค่ะท่าน
เออ
เข้าใจค่ะ
เข้าใจค่ะ
แต่ว่าเค้กแครอทจะมีความลับอะไรของเรียนจะบอกข้าหรือเปล่าล่ะ นอกจากเรื่องคริสตัล และงานสานสัมพันธ์ที่กำลังจะมาถึง หืม
ไม่มีเลยค่ะนายหญิง
แน่ใจนะ
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีเลยหรือไม่มีแล้ว
ไม่เก่งว่าไม่น่ามีแล้วนะคะ
จริงไหมเทียน่าเรดิ้ง
จริงค่ะท่าน
มีไหม
จริงค่ะท่าน
ก็ถือว่าพวกเจ้า ให้ข้อมูลมาเยอะแล้วล่ะวันนี้ อย่าลืมทำตามคำสั่งของข้าล่ะ ขอบคุณสำหรับข้อมูล เราไปกันเลยไหมคะท่าน
ไป
ไปกันเถอะ เหล่าปีศาจของข้า
ได้ค่ะนายหญิงได้ค่ะนายหญิง
สาม
เข้าเข้า
มันมาแล้ว
เข้ามาช่วยงั้นเหรอฮะ
ออก ออก ออกจากจุดมากระจายตัวเลยนะ
ไอ้โดนกูไอ้โดน
พวกมันมีกำลังเยอะเกินไป ถ้าคิดว่าสู้ไม่ได้
โฟกัสที่เพื่อนโฟกัสที่เพื่อนโฟกัส
เอาเพื่อนออกมาให้ได้ที่สุด เพื่อนออกมาได้เยอะที่สุด
เพื่อนออกมาเอาเพื่อนออกมาคนไหนสลบอุ้มออกไป
อย่าเข้าทางเดียวพื้นที่กว้างโอบล้อมได้เลย
แยกหน่อยแยกหน่อย
พยายามกระจายล้อมเขา
กูศพกูศพกูศพ
ด้านหลังด้านหลัง
สรุปว่ามาเพื่อสู้ ไม่ได้มา
ดูเลือดเลยนะดูเลือดตัวเองด้วยนะ
สินะ
ข้ามาเพื่อช่วยเหลือพวกข้าเท่านั้น
มันก็ช่วยเหลือ
มันรับเพื่อนไปด้านหนึ่ง เฮ้ยมันไม่ไปจังวะ มันไม่โดน
ได้ไปแต่เฮ็ดบ้านไฟสินะ
วิ่ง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 หนีทอร์นาโด
งั้นผมจะให้ไปได้
กลับ
ไอ้พวกปีศาจเอาเพื่อนขึ้นมานะ
ก็มาเอาคืนไปสิ
แล้วเพื่อนว่าจะอยู่ไหนหาสิหา
ข้างนี่อยู่ข้างในเปล่า
นี่อยู่ในอยู่ใน
นี่มาทางข้างนอกให้
ยังไม่ถอยนี่
อยู่ข้างในค่ะ
ข้างนอกไม่มีคนเลยนะ ใช่ข้างนอกเข้าหมด
เก่งเหรอ นี่นี่
ระวังระวังระวังมาสเตอร์
ไม่โดนหรอกนะไอ้เจ้าปีศาจ
สวัสดีจ้ามาสู้สุดสวย
พยายามช่วยเพื่อนออกมาให้ได้ที่สุดนะครับ
เก่งเหรอ
ถอย
ไอเด็กกระโปรง ข้าพูดผิดไอเด็กกระโปโล
ยังอยู่ข้างในยังซักกันนัวอยู่ใช่ไหมข้างในเนี่ย
ใช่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 
เขาจะเอาให้ตายกันหมดเลยเหรอ
ไม่รู้ ไม่หมดแล้ว
นี่เหรอภารกิจช่วยเหลือนะฮะ ภารกิจช่วยเหลือเหรอ เอ้า
ได้ได้ทุกคนแล้วถอยนะ อุ้มเพื่อนที่เหลือ
คิดว่าจะออกไปได้
แม่อยู่นี่แม่อยู่นี่ ใครเรียกแม่อยู่นี่
ดูแล
จะออกไปได้เหรอ
ดูแล
นี่อยู่ข้างนอกเบือราวอยู่ตรงทางเข้าถ้ำ
เช็คเพื่อนนะเช็คเพื่อนนะ วายเช็คเลเน่เร็วออกมาหรือยัง
เรเน่อยู่ไหนส่งเสียงหน่อยสิ
เลเน่อยู่ไหนมีใครเจอเลเน่ไหม
นี่
เห็นอยู่นะเห็นรอยเวทอยู่นะเมื่อกี้
โอ้ย
ล้มไปซะเจ้าตุ๊กตาสีกบาลเออ
เจ้าพวกเด็กกระโปโล เดินทางจากบ้านนอกเข้าสู่เมืองกรุง เพื่อมาเรียนรู้เวทมนต์เพื่อสู้กับพวกข้าอย่างนั้นเหรอ นี่ ตายไปซะ
ข้างหน้าเยอะมากเลยนะข้างหน้าเยอะข้างหน้าเยอะ เดี๋ยวไปทิ้งทิ้งได้ละ
อย่าจับพวกมันไปอีกเลย ดูพวกนี้ไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่ ข้าไม่อยากได้กองกำลังที่ข้าต้องหนักใจหรอกนะ
ยังอยู่ข้างในกันใช่ไหมตอนนี้
ใช่ใช่ใช่อยู่ข้างในอยู่ข้างใน
นี่อยู่ข้างนอกคนที่อยู่ข้างนอกมันก็มีสอง
เพื่อนออกไปเพื่อนออกไปเพื่อนออกไป
มีเหลือเหลือใครบ้างอะทีมเราพวกเรา
อะไร
เหลือทุกคน
เตอร์มานี่
อะไร
ผมว่าเล่นใส่
เอาสิ เอาสิ ออกไปให้ได้สิ ข้าจะนั่งดูพวกเจ้าออกไปแล้วกันนะ อืม ทำได้แค่นั้นเหรอฮะ
เข้าเพิ่มแล้วนะ ที่เหลือมาเตอร์จากไหน
ไอเด็กที่นามสกุลคล้ายหนึ่งลูซี่นะ อะไรเรียสเรียสนะ
ค่อยๆถอนออกมาค่อยๆถอนกำลังออกมาค่อยๆถอนกำลังออกมา
จริงก็มาสิ
ค่อยๆถอนกำลังออกมา
ไหน
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
มาสเตอร์บิเกล
จัดการมันจะสิอยู่นี่
เอาเลยให้ลุกนี่
ได้หนึ่งครับได้หนึ่ง
เธอเบสไปไหน
เด็กๆหนีไป เด็ก
หนีเก่งนักเหรอฮะ หนีเก่งเหรอ ช่วยเหลือกันสิ ช่วยเหลือ อ้าว
พอดี
อยากกินเลือดมาสเตอร์อาบิเกลจังเลย ฉันชอบกินเลือดเอลฟ์นะเพราะว่าเลือดเอลฟ์ มันอร่อย ตายซะ อีนี่ เป็นไงล่ะ เจอลูกเตะสลาตันของข้า หัวหน้าหน่วยก็หัวหน้าหน่วยเถอะ
เข้ามาอีกแล้ว
เข้ามาอีกแล้วฮะ
หนีไปได้ ข้าจะจัดการตรงนี้
แม่ซีบอกให้หนีไปเลยล่ะข้าจะไปหาดูเอง
เหลือใครอีก
เขาก็รอถอยดีกว่าไม่มีถอยแล้ว
ไปตรงนี้ลงไปไกล
เออ
เอามาสเตอร์อาบิเกลมาส่งครับ
ยังไงสรุปป่ะไม่มีใช่ป่ะ
ๆของเราไม่มี
ถอยถอยเลยก็ได้ถอยเลยก็ได้
เออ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 ถอยยังไง เข้าวัดใช่ไหม
ช่วยเหลือเพื่อนเหรอฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวดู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 แนวไอ้อะไรแนวทาง story
นี่เรดดี้อย่าทำร้ายแขกของเราแบบนั้น
ออกมาแล้วอ่ะ
นี่อยู่ข้างใน
อ่าจะเข้าไปใหม่เหรอต้อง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 ดึงอยู่นะมาไกลเลย
เอ้า
สองแปดเจ็ด
หัวหน้าหน่วยอยู่ตรงนี้อีกสิ
ถ้ามันจะไม่ให้ออกไปเดี๋ยวจะประลองกับมันแล้ว
กระเป๋าอะไรนะ
สองแปดเจ็ด
เอามันไปไว้ตรงทางออก
แล้วไอ้นี่มายังไงเนี่ยไอ้นี่มายังไง
ไอ้นี่มาไงก็ไม่รู้ไหนทัน
เอาทุกคนออกไปข้างนอก
ว่า ทุกคนอยู่ในความสงบกันครับทุกคนอยู่ในความสงบกัน
เงียบ
ทุกคนอยู่ในความสงบ
ออกไปข้างนอก
รองผอรายงานสถานการณ์นะครับ
ใครไล่สลิปปี้ใส่แม่ลูซี่
อ่า
ใครไล่โอ้สองรอบ
หนักครับแต่ว่ายังเหลืออีกแค่ไม่กี่คนที่ยังกู้ออกมาไม่ได้ ถ้าเกิดออกมาไม่ได้จริงๆผมจะขอท้าเขาและลองประลองและลองประลองเพื่อแลกชีวิตเด็กครับ
ทุกคนถอย ออกไป
มาสเตอร์บิเกล
พอมัน